ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับได้มีการเคลื่อนร่างของดาบตำรวจอนันต์มีแสงผู้บังคับหมู่กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามที่พลีชีพจากการปฏิบัติหน้าที่และถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตจากเหตุปะทะที่สี่แยกเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดโคกสมานคุณนะครับโดยร่างของดาบตำรวจอนันต์มีการคลุมธงชาติอย่างสมเกียรติมีรถตำรวจกองปราบรถตำรวจทางหลวงและรถของตำรวจสภ.หาดใหญ่นำขบวนตลอดเส้นทางจนถึงวัดโคกสมานคุณท่ามกลางความโศกเศร้าและอาลัยของครอบครัวนะครับ โดยมีการจัดเตรียมสถานที่บริเวณลานวัดโคกสมานคุณเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพและในเวลาบ่ายโมงจะมีพิธีรดน้ำศพในกลุ่มของครอบครัวและเครือญาติและในเวลา สิบหกนาฬิกาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอีกครั้งนะครับเราไปฟังเสียงนางวิไลมีแสงภรรยาของดาบตำรวจอนันต์พูดถึงสามีทั้งน้ำตาและความภาคภูมิใจในตัวสามีที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและพลีชีพเพื่อชาติกันครับ
มันก็เท่านั้นเกินมันเยอะมาก
แต่ทางนั้นเกินนะ
ค่ะ
อยากจะพูดถึงพี่นั่นมันเป็นมั้งครับพี่
หลักนั้นมากๆเป็นคนดีที่สุดเลย เป็นคนดีกับประชาชนทุกคนช่วยเหลือเต็มที่ ทำงานนี่เป็นคนที่ว่ารักในหน้าที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็รักลูกรักครอบครัวมาก เป็นคนดีที่สุดค่ะ
ครับ วันนั้นเนี่ยได้ได้คุยกันครั้งสุดท้ายปันปือมั้งครับ
ครั้งสุดท้ายได้คุยกันตอนเดียวตอนเช้าเขาบอกป้าไปทำงานนะแล้วก็ทำผัดหมูป่าเลยเอาไปให้ที่เชฟได้กินกันนะคะ แล้วก็กินข้าวได้แล้วก็กัดให้กระปุกไปให้ที่เชฟแล้วก็เอาไปบอกน้องป้าไปทำงานนะ ก็ไปพอตอนเที่ยงตอนไปน้องนอนน้องปวดท้องอยู่ที่บ้านก็เอาเสื้อกอไปทำงานนะคะเขาเอากลับมาเสื้อกอ กลับมาถึงน้องก็ไม่ได้คุยกับเขาสักคำเลยค่ะตอนนั้น พอสักประมาณเที่ยงตีสี่ตีห้าน้องจะไปเก็บแตงโมเพราะว่าเขาปลูกแตงโมในสวนนะคะ ก็น้องก็ไม่ได้ท่านน้องป้าไปทำงานมาป้าแต่งจะสุกแล้วนะทำไงดีถึงน้องก็เลยบอกพาพี่สาวกับพี่เขยไปค่ะชวนพี่สาวพี่เขยไปไปตัดแตงก็โทรบอกป้าประมาณตีห้าว่าป้าป้าอยู่ไหนครับป้าไปทำงานแล้ววันนี้น้องไปเก็บแตงนะป้าทำไปกับใกล้น้องไปกับพี่เขยค่ะเพราะน้องเก็บไม่เป็นค่ะ พาพี่เขยไปเก็บก็ป้าบอกโอเคป้าทำงานนะแค่นี้แค่นี้ป้าขับรถนะ หลังจากนั้นน้องก็ไปไล่แตะไล่สวนเก็บแตงเนี่ยค่ะว่าคือในสวนดำนั้นนะป้าป้าป้าปลูกไว้นะผลผลิตของป้าเป็นแล้วนะ ภูมิใจในพ่อป้ามากเลยเป็นลูกใหญ่ไรสุดคือแบบมีความทุกข์มากเลยค่ะว่ามาเก็บว่าว่าป้าป้าน้องเก็บส้มป้าแล้วนะน้องเก็บต้นแตงแล้วนะ ป้ามายืนมาขโมยแตงป้าแล้วนะนี่แตงสมัครเลยก็เก็บไรสดไปตลอดนะคะข้าวในเฟซอะค่ะ พอเก็บเสร็จขึ้นรถไป สักพักพี่เพื่อนตำรวจด้วยกันไปซ่อนหนูซินะคะรอยเดียวกันก็โทรมาหาน้องเล็กเป็นไงบ้างน้องก็น้องก็คือพี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่มากินแตงพี่นั่นค่ะแตงพี่นั่นช่วยมากเลยพี่นั่นเก็บแตงจากสวนนะคะ ก็ไม่ได้รู้อะไรเลยพี่ที่มาน้องเล็ก น้องเล็กทำใจดีๆนะ น้องเล็กรู้ข่าวแล้วยังมีการปะทะกันนะคะ เราไม่รู้เลยพี่จ้าน้องไม่รู้เลยเลย เขาก็ไม่บอกอะไรน้องเลยค่ะ พอน้องท้าอะไรพี่ที่เป็นยังไงเขาก็ไม่บอกว่าน้องท้าอยู่ไหนก็อยู่โรงพยาบาล ที่งานหนักไอ้โรงพยาบาล อะไรนะคะเขาใจซนค่ะ หนูก็บอกพี่เคยถึงโทรศัพท์แบตมันจะหมดนะคะตอนนั้นนะตอนที่ว่าโทรน้องพาแต่ไม่กินนึงลูกสาวอยู่ในรถค่ะตอนนั้นที่น้องซิโทรมาลูกสาวแม่โทรศัพท์มาพอมาปุ๊บก็อะไรพอรับพอกินลูกแตงได้เสร็จหนังชาติแบตก็โทรหาโทรศัพท์คนคนห้าเบอร์คนนู้นคนนี้ห้าผู้กลับมาห้าทุกคนเลยค่ะน้องชัดเลยโทรไปหมดเลยลืมได้โทรหาเบอร์พี่นั่นก่อนนะคะเบอร์แฟนก็ไม่ว่างแต่ไม่มีใครรับสายอะค่ะ ก็ใจไม่ดีแล้วอะค่ะคืออาการมันใจไม่ดีมันก็คือกังวลไปหมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
พี่ครับ ปีปีนั่นแกว่งอะไรที่สุดตอนตอนที่แกคุยกับพี่แต่สิ่งที่แกว่งว่งมากเลย
แกว่างที่สุดแกบอกแกเคยคุยกับน้องว่า ให้ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าป้าเป็นอะไรไปนะป้าจะไม่ลูกเดือดร้อนเลยแม่ลูกลำบากเลย ให้ดูแลลูกที่ดีที่สุดนะป้า
ครับ
ที่จะฝากอะไรไปถึงคนร้ายที่ว่าก่อเหตุไหม
กองปราบ นับถือกองปราบมากๆเลยค่ะ น้องมั่นใจในฝีมือของกองปราบมากนะคะของกองปราบเนี่ย คือมันไงต้องจับให้ได้แล้วก็ต้องให้ถึง ขั้นที่สุดเลยนะคะ
ครับพี่โอเค
น้องมั่นใจว่าของกองปราบต้องทำได้ค่ะต้องทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างป้าป้าไปทำคือสำเร็จทุกอย่างเลยค่ะ ป้าป้าไปในหน้าดีของป้าป้าไม่เคยมีผิดหวังสักครั้งนึงเลย ป้าป้าบอกตลอดป้าป้าไปทำงาน <laughs>
ครับครับพี่ครับพี่ครับ สำหรับพิธีฌาปนกิจดาบตำรวจอนันต์นะครับจะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่วัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทีมงานตัวพ่อขอสดุดีในวีรกรรมของดาบตำรวจอนันต์ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปูนบำเหน็จสี่ชั้นยศเป็นพันตำรวจตรี